วัดนี้ก็ชื่อวัดเทพนมสุทธาวาส อยู่ที่ จังหวัดนครพนม ก็ได้มีการก่อสร้างอุโบสถการวางศิลาฤกษ์ในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2556 ก็ดำเนินการก่อสร้างมาแล้วในเป็นระยะเวลาประมาณ 10 ปีอาตมาดำรงตำแหน่งเนี่ย ปี 2555 แล้วก็ได้มีความตั้งใจที่อยากสร้างศาสนวัตถุขึ้นมาไว้ประจำใน วัดแห่งนี้ ก็เลยได้โอกาสได้สร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้น โดยการใช้ ความคิดและพลังที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วก็ได้มีส่วนราชการ เริ่มต้นนั่นก็คือมีท่านนายอำเภอโกสินทร์ ศรีเพชรพงศ์ ขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอ ในขณะนั้นท่านก็ได้มีโอกาสได้มาช่วยดำเนินการ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการวางศิลาฤกษ์แล้วก็ หล่อรูปเหมือนวัตถุมงคลบุรพาจารย์ คือพระเทพสิทธาจารย์หลวงปู่จันทร์เขมิโย ด้วยวัตถุมงคลที่จะดำเนินการมาในการก่อสร้างในครั้งนี้ ก็มีอย่างที่ภาพที่ 108 พระคณาจารย์ที่ได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์ ท่านได้อธิษฐานจิตจารย์แผ่นยันเพื่อให้มาหล่อมวลสารสร้างวัตถุมงคล เพื่อจะได้ ทุนมาดำเนินการก่อสร้าง อุโบสถหลังนี้ อุโบสถน่าจะดำเนินการไปได้ประมาณสัก 50% แล้ว ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากส่วนราชการและก็ญาติโยมสาธุชนหลายๆส่วน อุโบสถหลังนี้ก็อาตมาพยายามจะใช้ศิลปะผสมผสาน คือก็จะมีความโดดเด่นทางด้านศิลปะของยุโรปผสมผสานกับ ศิลปะของอีสาน ดำเนินการไปแล้วในส่วนที่ท่านได้เห็นเนี่ยก็เหลืออีกไม่มาก มันก็น่าจะดำเนินการไป ก็พยายามที่จะทำให้ภายในให้เสร็จเรียบร้อยไปก่อน และทีนี้อุโบสถหลังนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคณะส่วนราชการ โดยได้ความอุปถัมภ์จากคณะเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมเป็นหลัก โดยในสมัยของยุคของท่านผู้ว่าสยามศิริมงคล เราก็ได้ดำเนินการสร้างมาเรื่อยๆ นี่ที่ท่านได้เห็นนั่นก็คือแท่นพระประธานที่จะได้สร้างแล้ว นำพระประธานขึ้นมา ประดิษฐานไว้ข้างบนนี้ก็คาดว่าปีนี้ก็จะได้ นำ งบประมาณที่ได้มาก็จะเน้นในการทำสร้างพระประธาน แล้วก็ ในการตกแต่ง ทุกอย่างก็จะใช้ไม้ ไม้ก็ได้รับการบริจาคจากญาติโยมทั่วไปคนละเล็กละน้อยก็ สามารถทำให้เกิดในสิ่งที่เราที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ได้ ภาพวาดนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ด้วยท่านช่วยอนุเคราะห์ในการ สาธยายภาพออกมา แล้วก็ศิลปะของงานไม้ก็ได้ช่างส่วนมากเราก็จะได้ช่าง คนในหมู่บ้านเพราะว่าตั้งใจที่จะให้เขาได้มีรายได้ทำกิจกรรมในหมู่บ้านแล้วก็เกิดความรัก ในสิ่งที่เขาได้ สร้างขึ้นมาได้มีส่วนร่วมด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ท่านเห็นโดยส่วนมากก็เราจะ ได้บุคลากร ในหมู่บ้านในจังหวัดมาช่วยกัน หลายๆส่วนนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นโดมส่วนมากเพดานก็จะเน้นเป็นโดม ของสไตล์ยุโรป แต่ขณะนี้ก็ยังทำ ยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ได้ดำเนินการไปในส่วนหนึ่งก็ยังเหลือตกแต่งด้วยไม้ ก็ภาพที่ท่านได้เห็นนี่ก็เป็นอดีตภาพบุรพาจารย์ ซึ่งมีองค์พระเทพสิทธาจารย์หลวงปู่จันทร์เขมิโย ที่เป็นบุรพาจารย์ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็เป็นอดีตบุรพาจารย์อดีตเจ้าวาดบุคคลสำคัญครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือก็ได้มา ภาพระบายภาพสร้างผลงานไว้ที่นี่ ให้ลูกหลานได้ชื่นชมและได้มาสักการะอยู่ที่ณอุโบสถแห่งนี้ แล้วก็ศิลปะที่ท่านเห็นหน้าต่างอะไรก็จะเป็นศิลปะประยุกต์โดยที่เราผสมผสานวัตถุดิบใหม่ๆเข้ามาคือเน้นจะเหมือนเสาเนี่ยก็จะเน้นเสาสไตล์โรมัน ที่เป็นของยุโรปประตูกระจกหน้าต่างก็จะเน้นแบบประยุกต์ที่เป็น ศิลปะ แบบใหม่ที่ใช้กระจกนิรภัย ผสมผสานกับโมเสสบ้างไม้บ้างกรอบหลุยบ้างที่ให้เห็นผสมให้ไม้เป็นไม้จริงบ้าง ก็กระจก นิรภัยบ้าง ก็คือว่าอยากปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบทันสมัยขึ้น โดยที่เราไม่ใช้ศิลปะแบบจำเจ อย่างเสาภายนอกก็จะเป็นเสาสไตล์โรมัน ก็จะเป็นเสาที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยสูง ทีนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศ รอบๆภายในวัดก็ยังคงจะเป็นสภาพของป่าอยู่เพราะว่าวัดนี้ก็จะเป็นวัดสายคณะธรรมยุต ก็ยังดำรง ต้นไม้ที่เป็น ต้นไม้ใหญ่ให้เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูก็จะเป็นไม้พยุงบ้างไม้ยางบ้าง ไม้แดงบ้างก็ให้มีเกือบครบทุกไม้ชนิด รักษาป่าไว้ให้ผสมผสานกับศิลปะก่อสิ่งของก่อสร้าง ถ้ามีแต่ศิลปะก่อสร้างอย่างเดียวมันก็จะ เกิดความแข็งแข็ง มองแล้วมันมีความอ่อนช้อยเป็นธรรมชาติ ก็เลย ผสมผสาน ให้คงป่าไว้ ให้ดูและมีความร่มรื่น ขณะนี้อุโบสถก็ดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆ จะได้ให้ญาติโยมเขาได้เห็นขั้นตอนในการก่อสร้าง ก็ส่วนของวัดก็ประมาณ พื้นที่มีเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่ แล้วก็รวมที่ ธรณีสงฆ์ก็ประมาณ 30 ไร่ ในเขตของวัดนี่ก็ ที่ใช้งานปัจจุบันก็ 17 ไร่ นี่ก็สภาพข้างหลังก็จะเป็นที่ สังฆาวาสก็จะเป็นที่พระอยู่ ก็ยังคงรักษาป่าไว้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงรอบนอก ที่เอาไว้ เวลาญาติโยมเข้ามาเวียนเทียนทำกิจกรรม ก็สามารถที่จะเดินในระเบียงรอบนอกได้ เป้าหมายที่ตั้งใจ ที่จะทำไว้เนี่ย เพื่อหนึ่งก็ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็ได้ทำ ปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์ ไม่ว่าในการลงทำสังฆกรรม หรือกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องในคณะสงฆ์หรือ ใน ส่วนราชการ ชาวบ้านก็สามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ในการรักษาศีล เจริญจิตตภาวนา แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งในด้านของการ เผยแผ่ ก็อยากให้เห็นรูปแบบศิลปะ ในความตั้งใจที่เราได้ทำศิลปะครั้งนี้ขึ้นมา ด้วยความตั้งใจของชาวบ้าน ได้เกิดความร่วมแรงร่วมใจศรัทธาสามัคคีกัน ขึ้นมานั้น ก็จะได้เป็นผลสำเร็จ ให้จารึกไว้ฝากไว้เป็นของ จังหวัด เป็นของประเทศชาติและพระศาสนาสืบต่อไป